สังฆทานทุกพร้อมกัน แต่คุณโยมที่จะถวายสังฆทานก็เตรียมตัวนะคุณโยมพนมมือขึ้นทุกคนทุกท่านเลยนะจะได้ตั้งใจกล่าวคำถวายสังฆทาน คุณโยมเอาเก้าอี้มานั่งก็ได้เก้าอี้เก้าอี้อยู่ข้างหลังนะให้โยมผู้ชายไปเอาเก้าอี้มาให้คุณยายนั่งหน่อย อ่าคุณยายเดี๋ยวนั่งเก้าอี้เอาถ้านั่งกับพื้นลำบากก็นั่งเก้าอี้เอา
สังฆทาน กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อการ
เอาเอาหน้าเข้ามาไหม ขึ้นนิดเออ เพราะตรงนี้มันจะเป็นพวกที่เราวิ่งข้างในไม่อยากวิ่งข้างในมันไม่สนุกไง ตรงนี้มันที่เรามาเจอ พระสักอะแม่
ไม่ได้เอาดอกพวงมาลัยมาไหว้เลย ยาย วันนี้ทำบุญให้แล้วนะ
อ้าว
ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปบ้านตะคิด
ก็ลองดูแม่ลองดู
ได้ค่ะ
อันนี้พริกกระเทียมเขาให้เราปะ
ใช่ค่ะ
ผมขอเป็นถ้วยใหญ่ได้ไหม
ได้ได้
เป็นกระเทียมสามพริกสามครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมาก อ้าวทำไมเขานั้นให้เรา
เดี๋ยวสิคะนู่น
นะ กาแฟเย็น
ถ่ายรูปด้วยลงลงเฟซด้วย อืมจะคุ้ม
หาไง ไม่หาหรอกก็คนละสี่ร้อย ห้าบาท
หนึ่งชิ้น
ทำไมไม่เห็นตัวเองอะ
ทำไมต้องไม่เห็น
ใหญ่
กินสั่งอะไร
ผมจิบไง
กินหรือสวด
<laughs>
ดูกาแฟเย็น
อืม
ไปจะอร่อย
ไม่เอาเรากินโค้กเดี๋ยวเราสั่งโค้ก
สั่งสอง
คนก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ คนไม่ค่อยรู้มากกว่าไม่เลย
ใช่
คนจะไม่ว่าง
ใช่
ดีเจยังลงได้ เพราะเขาไม่มีเป็ด แต่ไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่ก็คุ้มแล้ว ทำเหมือนไอ้ตุ้มเมื่อก่อนเกมก็มีเก้าเก้าร้อยกว่ามันอยู่ก็คือกัน
แล้วก็หายไปเลยเก้าร้อยกว่า
มันต้องเปลี่ยนโปรไปเรื่อยๆ
เร็ว
ไม่เล่นจะกินข้าว
เร็วเร็วหมดเวลา
เฮ้ย เอาน้องทำให้กินเถอะ กูจะเขียนแบบ โชคค่ากูมันก็อยากทำนะ ค่างวดรถมาแล้วนะ เฮ้ยไม่ได้หรอก ยายอุตส่าห์เคลียร์ให้แล้วสองเดือนกู กูรอดตายถ้าเมื่อเมื่อไหร่ป๋าเขาอนุญาตอ่ะกูไม่อนุญาต ถ้าเขาโอเค ว่าเงินเหลือยอดเท่านี้ เดี๋ยวป๋าส่งให้ แม่บอกมันอยู่ที่ป๋าแม่ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้เขาอยากช่วยเพราะเขารู้ว่าเราอะ พูดก็พูดนะจะร้องไห้ แล้วก็ต้องบอกว่า แม่บอกว่าไม่ได้เขาจะได้เงินเก็บพี่ซื้อเขาต้องใส่นะ
Fantastic.